กราบสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่ติดตามชมรายการ <coughs> นานาสาระท้องถิ่นในการนำเสนอทุกๆเรื่องราวนะคะที่สามารถ เป็นส่วนหนึ่งนะคะในการ แชร์ประสบการณ์แชร์ความรู้ตลอดจนถึงนะคะเพื่อเป็นการบอกเล่านะคะ ถึงผลงานทางวิชาการนะคะในการค้นพบที่เกิดขึ้นต่อการศึกษานะคะของผู้นำเสนอเองเป็นสำคัญ จากเรื่องที่ได้กล่าวไปใน EP ก่อนนั้นนะคะได้กล่าวถึงในเรื่องของความเชื่อนะคะของมนุษย์ที่มีต่อนาคหรือนากานะคะใน EP นี้นะคะเราจะพูดถึงในเรื่องของบายศรีนาคกับการสื่อความหมายนะคะโดยกรณีพื้นที่ที่เรากำลังสื่อความหมายเนี่ยนั่นก็คือ ที่ป่าคำชะโนดนะคะซึ่งบายศรีนาคหรือการประดิษฐ์ตกแต่ง ด้วย การ ใช้วัสดุ ที่เป็นใบตองนะคะ สดเนี่ยจัดกลีบพับกลีบนะเป็นรูปร่างนะคะแล้วก็คิดตกแต่งออกมาเป็นลวดลายพญานาคในลักษณะต่างๆกันนะคะซึ่งการสรรสร้างนะคะของคนในพื้นที่เนี่ยที่เราได้เห็นเนี่ยก็มีการสร้าง เป็นรูปนาคเดี่ยวนาคคู่นาคเกี้ยวนาคคาบแก้วนาคแผ่พังพานนะคะตลอดจนถึง แต่ละลักษณะของบายศรีนาคเนี่ยจะให้ความหมายที่แตกต่างกันออกไปเป็นต้น ดังนั้นบายศรีนาคเนี่ยที่ได้สื่อความหมายในที่นี้หมายถึงการให้ความหมายของลักษณะนาคกับการแสดงในด้านต่างๆ ให้คุณแก่ผู้บูชา แล้วก็จากการสื่อความหมายโดยรวมของการบูชานาคเนี่ยนะคะก็ สามารถหยิบยกได้ดังนี้นะคะก็คือ 1คุณลักษณะของนาคเนี่ยนะคะ คุณลักษณะของนาคเนี่ยกับการช่วยส่งเสริมคุณแก่มนุษย์ได้แก่นาคเกี้ยวนะคะนาคคู่นาคพันใช้เป็นสัญลักษณ์ในการเสริมความรักนะคะคู่ครองนะคะแล้วก็ความรักที่ยั่งยืนสมปรารถนาในเรื่องของความรักได้ความรักที่มั่นคงคู่แท้เป็นต้นนะคะ2นาคแผ่พังพานนั้นหรือนาคคาบแก้วมณีนั้นใช้เป็นสัญลักษณ์เพื่อช่วยเสริมในเรื่องของอำนาจวาสนาบารมีหรือชัยชนะนะคะเป็นต้นนะคะและหรือความมั่งคั่งความมีอำนาจวาสนาด้วยนะคะ3นาคปู่นาคย่าเนี่ยนะคะที่เป็น รูปลักษณะเป็น ส่วนของลักษณะนาคเฉยๆนะคะใช้เป็นสัญลักษณ์เพื่อช่วยเสริมความสมปรารถนาใช้ในการอธิษฐานขอพรนะคะให้เป็นสัญลักษณ์เพื่อการช่วยรักษา คุ้มครองป้องกันหรือในการอธิษฐานอาจจะเป็นกรณีการรักษาโรคภัยไข้เจ็บนะคะที่มีต่อบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่คำชะโนดก็จะใช้บายศรีปู่บายศรีย่าเนี่ยหรือขันห้าเนี่ยนะคะเอาไปสักการะบูชา ดังนั้นคุณลักษณะในการสื่อความหมายนะมักจะนำรูปนาคหรือความหมายที่สอดคล้องกันมาสื่อหรือการให้ความหมายเพื่อให้ดูเหมาะสมนั่นเองนะคะ มาต่อนะคะ ก็คือในลักษณะของการสื่อความหมายนะมักจะนำรูป หรือสัญลักษณ์ของนาคเนี่ยนะคะเพื่อสื่อความหมายแล้วก็ให้ความหมายเนี่ยที่สอดคล้องกันแล้วก็เพื่อที่จะสื่อความหมายเนี่ยออกมานะคะเพื่อให้ดูเหมาะสมกับตัวตนและคุณลักษณะของนาคด้วยทั้งนี้การให้ความหมายที่ได้จากการสื่อความหมายเนี่ย เป็นการเพิ่มพลังทางบวกนะคะเพื่อให้มนุษย์เนี่ยที่ได้นำมาบูชานะก็เกิด พลังภายในเกิดพลังบวกภายในเกิดขึ้นนะคะโดยผ่านสัญลักษณ์ของนาคอย่างเงี้ยอย่างเช่นนาคคาบแก้วนะคะแก้วเนี่ยอัญมณีเนี่ยหรือแก้วสารพัดนึกหรือแก้วศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ถือว่านาคที่มีแก้วอยู่กับตัวเนี่ยถือว่าเป็นพญานาคนะคะที่สามารถเนรมิตให้ตัวเองเป็นมนุษย์ก็ได้หรือทรัพย์สมบัติหรือป้องกันเหตุเภทภัยต่างๆได้นะคะซึ่งถือว่า ลูกแก้วนะที่พญานาคเนี่ยสามารถถือครองได้เนี่ยจะต้องบำเพ็ญตบะมา นานนับเป็นพันปีทีเดียวนะคะจึงจะต้องมีลูกแก้วเป็นของตัวเองนะคะแล้วก็ฉะนั้น กับการสื่อความหมายของความ ของมนุษย์ที่มองมาเนี่ยก็คือ ลูกแก้วเนี่ยสามารถ เนรมิตเรื่องที่ไม่ดีให้กลายเป็นเรื่องที่ดีได้ดังนั้นมนุษย์เนี่ยที่เวลาบูชาลูกแก้วหรือว่านาคคาบแก้วเนี่ยนะคะก็มักจะมีความเชื่อว่าเมื่อสวมใส่หรือว่าเมื่อได้ครอบครองหรือว่าเมื่อได้จับต้องแล้วนะคะก็ย่อมเกิดนะคะย่อมเกิด เรียกว่า เกิดพลังทางบวกในเรื่องของความ มีอำนาจวาสนาบารมีความมั่นคงอะไรในลักษณะอย่างนี้นะคะ นาคเนี่ยนะคะพลังทางบวกเนี่ยนะในการ บูชานาคเนี่ยเพื่อให้ทราบถึงความต้องการของ มนุษย์เนี่ยสำคัญอย่างยิ่งนะคะดังนั้น นาคกำไรเนี่ย หรืออาจจะกล่าวถึงนาคกำไรเนี่ยนะคะเป็นสัญลักษณ์ในการให้ผลในเรื่องของกำไรงามทำมาค้าขายได้กำไร มีชีวิตที่ไม่ขาดทุนมีการประกอบอาชีพทุกอย่างนะคะร่ำรวยราบรื่นนะคะคล่องแคล่วนะคะโดยคุณลักษณะของนาคกำไรนี้ถ้ามีการหันหน้าเข้าหากันก็สามารถอาจตีความหมายได้ว่ามองหน้ารู้ใจ มีใจเป็นหนึ่งร่วมสุขร่วมทุกข์ได้ด้วยและน่าจะมีการอธิบายให้ความหมายที่ชัดเจนมากขึ้นอย่างเช่น นาคที่หันหัวเข้ากันนะคะอาจจะเป็น ในเรื่องของ การพบรักนะคะการใช้ในเรื่องของการสื่อรักแล้วก็การงานนะคะเจอนิมิตหมายที่ดีในลักษณะอย่างนี้หรือว่ามีคู่ที่มั่นคงแบบนี้เป็นต้น นะคะฉะนั้นการให้ความหมายนะคะหรือการแสดงออกมาซึ่งสัญลักษณ์ของนาคเนี่ยกับการมาพัฒนามาเป็นบายศรีเนี่ยจึงเป็นส่วนหนึ่งในการที่ใช้ประกอบในการบูชานาคเนี่ยจึงถือว่า รูปแบบการบูชานาคหรือพิธีกรรมบูชานาคของคำชะโนดที่จัดขึ้นแล้วก็มีความดังไปทั่วประเทศไทยทั้งในและต่างประเทศเนี่ยได้เข้ามาเที่ยวชมเนี่ยถือว่าเป็น วิถีทางใหม่นะคะที่มีการ ทำบายศรีขึ้นมาแล้วก็ให้ผู้ที่มาเนี่ยได้บูชาบายศรีนะคะแล้วก็มีการจัดรูปแบบการท่องเที่ยวนะคะมีที่วางรองเท้าถูกสุขลักษณะ นะคะมีจัดซุ้มเพื่อการร่ายรำสักการะบูชานะคะแล้วก็มีพิธีกรรมบูชาที่ ดารานักร้องนักแสดงก็ไปจัดพิธีกรรมไหว้บวงสรวงบูชาอยู่ที่นี่อยู่เป็นประจำดังนั้นจึงกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะที่เป็นสถานที่ที่น่าจับตามองแล้วก็ตราบใดที่ยังมีความเชื่อและตราบใดที่ยังมีป่าคำชะโนด อยู่เนี่ยนะคะตราบนั้นความเชื่อและพิธีกรรมเนี่ยก็ยังอยู่ดังนั้นสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องมองก็คือว่าเราจะต้องมีการรักษาสภาพนะคะบริบทนี้อย่างไรเราควรที่จะดูแลธรรมชาตินี้อย่างไรและก็ควรปล่อยให้คนเข้าไปเนี่ยนะคะต้อง จำกัดจำนวนนะคะเพราะว่าถ้าถือว่าเป็นเกาะที่ลอยน้ำได้การสร้าง อะไรต่างๆอยู่บนเกาะนั้นย่อมเป็นสิ่งที่ทำให้เกาะเนี่ยแบกรับน้ำหนักเอาไว้นะคะหรืออาจจะไปทำลายธรรมชาติเนี่ยมากขึ้น นะคะแล้วสมมติว่าถ้าวันหนึ่งเนี่ย เกาะตรงนี้สูญหายไปหรือเกาะตรงนี้นะคะมีการต้นไม้หรือต้นชะโนดหรือต้นอะไรเนี่ยนะคะได้ตายลงแล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยจนกลายเป็นแม่น้ำว่างเปล่าเนี่ยนะคะการท่องเที่ยวตรงนี้ก็จะเกิดความไม่ยั่งยืนต่อไปอันนี้เป็นเรื่องที่น่ากลัวฉะนั้นจึงเป็นสิ่งที่มนุษย์นะคะ จำเป็นจะต้องช่วยกันดูแลความสะอาดช่วยกันดูแลทรัพยากรแล้วก็ช่วยกันดูแลอย่างเข้มงวดทีเดียวนะคะเพื่อให้เป็นมรดกตกทอดถึงลูกหลานเหลนโหลนแล้วก็เป็นที่รู้จักของคนทั่วโลกนะคะคนทั่วโลกนี่อาจจะมาเที่ยวที่นี่เลยก็ว่าได้นะคะดังนั้น การวิเคราะห์ความเชื่อและก็การเพิ่มมูลค่านะคะของบายศรีที่ได้นำสัญลักษณ์ของนาคนะคะมาใช้ในการออกแบบเพื่อนำไปสักการะบูชานะคะพ่อปู่แม่ย่าเนี่ยนะคะเพื่อให้เกิดความ สำเร็จสมหวังตามที่สัญลักษณ์เนี่ยได้บอกกล่าวนะคะก็จบลงใน EP นี้นะคะขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ ในคลิปนี้ใน EP นี้ทุกท่านด้วยความเคารพอย่างสูงนะคะสาธุสวัสดีค่ะ